สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนนะจ้า มื้อนี้มาพบพ้อกับแม่แดงอีกเนาะจ้ามื้อนี้ วันที่เจ็ด เดือนพฤศจิกายนปีหกหกเนาะจ้า แม่แดงจะมา เสียหญ้าดายาเสียเอาปุ๋ยใส่ ต้น ฝรั่งเนาะจ้า ต้นมักซิดาเนาะจ้า มักซิดาพันธุ์ หงเป่าซือเนาะจ้ะปลูกได้แปดเดือนแล้วพี่น้อง แม่แดงเสียวมากับลูกมันแล้วจ้ะมันก็ สูงแล้วจ้ะ ท่วมหัวแม่แดงแล้วจ้ะ อันนี้ แม่แดงก็ยังบ่ทันได้แต่งเนาะจ้ะ มาเบิ่งนี่พี่น้องมาเบิ่ง ต้น อันนี้ก็แม่แดงยังบ่แต่งเนาะจ้ะ นี่จ้า อันที่แม่แดงพรวนดินได้แล้วใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะนี่ แม่แดงจะเอาดอกเนาะจ้ะ แม่แดงก็จะริใบมันออกเนาะจ้ะ ให้ใบมันเหลือหน่อยเนาะจ้ะ เพราะโรคแมลงมันหลายเนาะจ้ะ แม่แดงพรวนดินแม่แดงก็จะใส่ปุ๋ยนี่จ้ะ สูตรสิบห้าสิบห้าเนาะพี่น้อง กำแบบนี้จ้ะพี่น้อง ต้นละสองกำสามกำรอบรอบ รอบรอบๆโคนต้นเนาะจ้ะ อันนี้พรวนดินแล้วแล้วเนาะจ้ะ แม่แดงมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง แม่แดงก็จะพรวนดินรอบๆเนาะจ้ะ ก็เอาปุ๋ยใส่ แล้วแม่แดงก็ลูดใบออกเนาะจ้ะ เพราะว่าแมลงหลาย ต้นนี้ก็เพลี้ยแป้งเนาะจ้ะเพราะว่าแม่แดงไม่ได้ฉีดยาเนาะจ้ะ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็แดดลมลมตกเนาะจ้ะ อากาศกำลังดีเป็นตาเฮ็ดงาน <laughs> แดดบ่ฮ้อนเนาะพี่น้อง แม่แดงก็เสียเสียหญ้าออกจั่งซี้ละจ้ะ เสียหญ้าออกแม่แดงก็จะเอา จอบขุดอ้อมเนาะจ้ะอ้อมเวลารดน้ำบ่ให้มัน บ่ให้น้ำมันไหลออกเนาะจ้ะบ่ให้น้ำมันไหลออกให้มันขัง ขังก่อนเนาะจ้ะ ให้เงาเพิ่นชุ่มชื้นเปียกก่อน เรือนั้นค่อยเพิ่นออกไปข้างนอกเนาะจ้ะก็จะ พรวนดินใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะ ลูดใบออกเนาะจ้ะ ต้นนี้เพิ่นก็ตอนนี่จ้ะ ตอนออกไปขยายพันธุ์เนาะจ้ะ งามเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ ต้นพิลาเนาะจ้ะ หรือว่าทับทิมเนาะจ้ะ แม่แดงก็เพาะเม็ดแล้วจ้ะ เพาะเม็ดเราก็เอามา เอามาปลูก นี่จ้ะ ฝรั่ง ฝรั่ง พันธุ์ไส้แดง เพิ่นกำลังออกดอกอะพี่น้อง แม่แดงก็สิใส่ปุ๋ยพรวนดินเพิ่น นี่แม่แดงสิ สิเอาลูกแล้วจ้ะได้แปดเดือนแล้วจะเอาลูกเอามากับพ้นเพิ่นแล้วจ้ะ เพิ่นก็ใหญ่แล้วจ้ะ พันธุ์ไส้แดงหงส์เป่าสือ เนาะจ้ะ คลิปนี้แม่แดงก็บ่มีหยังหลายเนาะจ้ะ มาถ่าย ว่าแม่แดงใส่ปุ๋ยบักฝรั่งหรือว่าหมักสีดาบ้านเฮาเนาะจ้ะนี่เด้ เพิ่นกำลังสิออกลูกเนาะจ้ะ แม่แดงสิเอาลูกเพิ่น คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แดงนำในเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แดงเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเพราะว่าแม่แดงบ่ค่อยมีเวลา นี่ก็โดนแล้วบ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะ เพิ่งจะลงคลิปนี้โอ้โดนเติบแล้วเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเนาะจ้ะ สวัสดีจ้า